อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เป็นรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมของตัวแบรนด์ OceanX นะครับผมก็จะเป็นรุ่นใหม่ของซีรีส์ในตระกูล Shark Master หนึ่งพัน นะครับ ก็สำหรับเคสนี้หลายๆคนจะเคยเห็นกันบ้างแล้วนะครับผมเพราะว่าเป็นเคสรุ่นแรกๆเลยของทางตัวแบรนด์นะครับ ซึ่งจะมาในรูปทรงของทรง Deep Sea นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นทรงที่มีความกว้าง สี่สิบสี่ มิลนะครับผมแล้วก็มีความหนาของตัวเรือนเล็กน้อย พร้อมกับระบบ Hidden Escape Bar ที่อยู่ด้านข้างตัวเรือนแบบนี้นะครับผมซึ่งก็จะไปคล้ายกันกับตัว Rolex Deep Sea นะครับผมของทาง Rolex นะครับก็ตัวนี้เป็น Homage ของตัวเคสตรงนี้นะครับผม ก็สำหรับตัวนี้เพิ่งเปิดตัวมาได้ประมาณสักไม่กี่วันนี้เองนะครับผมเป็นรุ่นที่ใช้เคสพื้นฐานอย่างที่บอกครับ Shark Master หนึ่งพัน แต่ความแตกต่างของรุ่นนี้ก็คือหน้าปัด gradient หรือว่าหน้าปัดที่ไล่สีเนี่ยโดยปกติเนี่ย OceanX จะมีหนึ่งรุ่นก็คือ เอส เอ็ม เอส หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นหน้าปัดทรงสี Deep Blue ก็คือเป็นสีน้ำเงินไล่มาดำนะครับผมซึ่งตัวนี้ค่อนข้างที่จะขายดีแล้วก็เป็นรุ่นขายดีที่สุดของตัว Shark Master หนึ่งพัน นะครับผม สำหรับตัวใหม่เนี่ยก็คือรหัส เอส เอ็ม เอส หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า นะครับซึ่งเป็นหน้าปัดไล่สีตัวที่สองของตัวเคสตรงนี้นะครับผมที่ทำออกมาแล้วก็มาในสี โทนสีเขียวดำนะครับผมถ้าสังเกตดีๆมันก็จะสลับกับตัวที่เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งสองที่เป็นหน้าปัด Deep Blue ซึ่งสีฟ้าจะอยู่ข้างบนแล้วก็สีดำอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ละรุ่นนี้เนี่ยโทนสีดำจะอยู่ครึ่งบนของตัวหน้าปัดแล้วก็โทนที่เป็นสีเขียวจะอยู่ครึ่งล่างของตัวหน้าปัดนะครับผมซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าเป็นโทนสีอะไรดีก็เรียกตามตัวแบรนด์เขาคือเป็น Green Gradient นะครับผมเป็นสีไล่สีดำมาสีเขียวนะครับผม ก็คล้องจองกับตัวหน้าปัดที่เขียนไว้ว่า Shark Master หนึ่งพัน นะครับผมที่จะเป็นสีเขียวด้วยเหมือนกันนะครับผมก็จะโดดออกมาจากพื้นหน้าปัดสีดำนะครับ แล้วก็เซตเข็มรุ่นนี้นะครับผมจะเป็นเซตเข็มที่เป็นเซตเข็มเบนซ์สีเงินนะครับผมมาพร้อมกับเครื่อง Automatic เอ็น เอส สามสิบห้า นะครับผมซึ่งเป็นเครื่องจากจากทาง Seiko หรือว่า ซี อาร์ สามสิบห้า นั่นเองนะครับความถี่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย รอบนะครับก็จะเห็นเข็มวินาทีเดินเนียนแบบนี้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเป็นมะยมเป็นแบบขันเกลียวนะครับตัวเครื่องสามารถที่จะขึ้นลานมือได้ด้วยนะครับผมก็ใน step แรกของการ คลายเม็ดมะยมออกมาก็สามารถขึ้นลานมือได้ด้วยนะครับแล้วก็ เวลาตั้งเวลาดึงออกมานอกสุดเข็มวินาทีหยุดเดินแบบนี้ครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งเวลาตามปกติได้เลยแบบนี้ครับ วันที่จะอยู่ในครึ่งจังหวะนะครับผมเข็มวิจะไม่หยุดเดินเวลาที่เราตั้งวันที่นะครับผมก็ตัวนี้รู้สึกหมุนขึ้นหมุนลงนะครับวันที่จะเปลี่ยนครับแบบนี้ ก็เป็นเคสรุ่นที่ขายดีนะครับ สี่สิบสี่ มิลทรง Deep Sea เนี่ยสำหรับลูกค้าที่ข้อมือสัก หกจุดสอง นิ้วขึ้นไปประมาณนี้นะครับ ผมก็จะใส่ได้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ความแตกต่างของทรง Deep Sea เนี่ยบางทีเราก็ลูกค้าหลายๆคนก็คงไม่ได้ใช้ในการดำน้ำที่แบบจริงจัง หนึ่งพัน เมตรนะครับ เพียงแต่ว่ามันได้ทรงที่มันดูค่อนข้างที่จะเต็มข้อดูสวยงามนะครับ ข้อมือผมเนี่ยประมาณสัก หกจุดเจ็ด นิ้ว เวลาใส่ทรง Deep Sea มันจะดูมีความหนาดูมีความสปอร์ตมากกว่าทรงที่เป็นทรง sub ทั่วไปนะครับผมหรือว่าตัว Vintage Shark Master นะครับผมมันจะมีความหนามากกว่าดูมีความเป็นสปอร์ตมากกว่านะครับ แบบนี้ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัวรุ่นนี้นะครับผมก็คือตัวกระจกที่ได้เป็นกระจกอ่า sapphire หนาถึง สี่จุดห้า มิลนะครับผมซึ่งต่างกันของ Rolex ที่เป็นกระจก sapphire เนี่ยในรุ่น Deep Sea อ่ะแค่ หนึ่ง มิลนะเท่านั้นเองนะครับผมเพราะของ Rolex เนี่ยมันจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลนะครับสำหรับ OceanX เนี่ยให้มาอยู่ที่ สี่จุดห้า มิลนะครับก็มีความแข็งแรงค่อนข้างมาก แล้วก็เราจะเห็นว่าตัวกระจกมันจะมีเวลามีความหนาเนี่ยมันจะดูค่อนข้างที่จะดูมีความแข็งแรงนะครับผมแล้วก็กระจกมันจะดูใสนะครับนี่ bezel นะครับจะเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็เป็นเซรามิกทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะมีพรายน้ำอยู่รอบๆตัวหน้าปัดไอตัว bezel ด้วยนะครับผมเวลาเข้าที่มืดเนี่ยก็จะสว่างทั้งตัวส่วนของหน้าปัดเซตเข็มแล้วก็ bezel ที่เป็นเซรามิกสีดำตรงนี้ด้วยนะครับผมก็ตาม marker ต่างๆนะครับจะสว่างเป็นสีฟ้านะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับผม ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับตัวเรือน Stainless Steel สามหนึ่งหก แอล สี่สี่ มิลนะครับผมกันน้ำ หนึ่งพัน เมตร ฝาหลังเป็นแบบทึบนะครับผมขันเกลียวมีตัวตราของแบรนด์สายเป็นสายเหล็กนะครับผม Stainless Steel เหมือนกันนะครับ สามหนึ่งหก แอล แล้วก็เวลาเปลี่ยนสายใช้เป็นการไขทั้งหมดเลยนะครับมีตรงบานพับสามารถที่จะปรับละเอียดได้นะครับผมสี่ตำแหน่งนะครับบานพับเป็นแบบสองชั้นนะครับตัวบานพับมีความหนาและแข็งแรงนะครับแบบนี้ล็อกสองชั้นก็คือแบบนี้หนึ่งชั้นครับแล้วก็ปิดทับไปตรงตัวปิดก็จะมีตัวโลโก้ของทางแบรนด์ซึ่งเป็นรูปปลาฉลามครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับลูกค้าคนไหนที่ข้อมือสัก หกจุดสอง หกจุดสาม นิ้วขึ้นไปนะครับมาลองได้นะครับผมแล้วก็ตัวราคายังคงเหมือนเดิมนะครับก็สำหรับ OceanX รุ่นที่เป็นวิน Shark Master หนึ่งพัน นะครับผมก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท มีส่วนลดต่างๆนานาเนี่ยโดยปกติก็จะจำหน่ายที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับผมสามารถที่จะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่างๆนานาได้นะครับก็ ทักกันเข้ามาที่ทางเพจของที่ร้านก็ได้นะครับผมถ้าเกิดสนใจตัวนาฬิการุ่นนี้นะครับงานตัวเรือนค่อนข้างเนี้ยบอยู่แล้วครับสำหรับ OceanX นะครับหลายๆคนน่าจะเคยเห็นในหลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์ในหลายๆซีรีส์มาแล้วนะครับก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะคุณภาพดีนะครับหน้าปัดงานหน้าปัดงานตัวเรือน มีความแข็งแรงแล้วก็น้ำหนักดีนะครับ นี่ครับ ก็ยังไงฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ OceanX ตัว หนึ่งพัน เมตร รุ่นใหม่รุ่นนี้นะครับผม เอส เอ็ม เอส หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า นะครับผมสินค้าตอนนี้มีอยู่ไม่เยอะนะครับก็ท่านไหนที่สนใจก็จองไว้ก่อนได้นะครับก็จบการรีวิวสำหรับรุ่นนี้เพียงเท่านี้ครับ